นี่นะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า forsaken กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลยครับ ตัวที่ผมใช้คือ เดี๋ยวดูก่อน เคสเลสกายนะครับ โอเค รอตาต่อ รอตาต่อไปครับ โอ้ มี เอ็น พี ซี ใหม่มาครับ เวเจอร์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว ใครได้เป็นฆาตกร โอเค ผมไม่ได้เป็นครับ ผมใช้เจสัน นี่ <laughs> skin ผม <laughs> skin ใครก็ไม่รู้เนี่ย เกมนี้ต้องหาเครื่องทำนะครับ คล้ายๆ Dead by Dead by Daylight มันอีกอันนึง โอเค ฆาตกรไล่คนอื่นอยู่ มันต้องหาเครื่องทำก่อน เครื่องอยู่ไหนนะ เครื่อง ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะ น่าจะมีอยู่ อื้อหือ เครื่องมีสามเครื่อง ยังไม่ทำกันสักเครื่อง เฮ้ย ใช่ฆาตกรไหม ใช่ปะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ เพื่อนเรา เพื่อนเรา เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ผมทำไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะทุกคน โอเค โอ้โห เพื่อนเสร็จเร็วจัง โอ้ย มาจากไหนเนี่ย โอ้โห โดนเต็มเต็ม เดี๋ยวรอเลือดห้าสิบแล้วกันนะครับ ทุกคนค่อยกินไก่ ไก่มันเพิ่มเลือดประมาณยี่สิบนะ โอเค เมื่อกี้เขาแยกล่างนะ เครื่องมันหายากจัง รอบนี้ แอบแอบแอบเฮ้ยเฮ้ย กูคิดกูคิด โอ้โห โดนแล้ว เชลลี่สกายคนหนึ่ง โดนหักคอ ฮะ เหลือแค่ผมเนี่ยนะ เอา เวแล้วทุกคน อืมจุ๊บไป จุ๊บไป โหเรียบร้อยทุกคน ไม่รอดนะ เล่นเก่งมากเลย ตีโดนทุกนัดเลย ผมเห็นเขาเปิด hitbox กันอ่ะก็ เปิดตรงไหนอะ เฮ้ยผมยังไม่ได้เปิดเป็นฆาตกรเลยเปิดแล้ว hitbox hitbox Hitmarker นี่ปะ ไม่ใช่ hit sound ไม่ใช่มันเสียง ตรงไหนอ่ะ นี่ไง hitbox โอ้โห เปิดอันนี้มันจะทำให้เล่นเก่งขึ้นเอามาเลยอ่ะ คุณคิดนะไม่ใช่ผม อ่ะเพื่อมาลองกันนะครับว่า hitbox จริงเปล่า เฮ้ยโอ้โห hitbox โคตรเล็ก บล็อกเล็กจัด โอเค ครั้งนี้มีอยู่ห้าเครื่องนะทุกคน โอ้โหเสียงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบโดนไปแล้ว นี้ตัว change เครื่องน่าอยู่ข้างล่างนั่นเนี่ย โอ้โหเสียงมาแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องสนใจนะต่อ ให้ฟังที่เสียงนะทุกคนไอตัวเนี้ย มันจะมีเสียงถ้ามันมา โอเค เราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะทุกคนมันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะ เผื่อใครไม่รู้ อุ้ยสวยดิมีเครื่องนี้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย อืม เอ้ามันลากไม่ติดโอเค ต้องใช้นิ้วกดดีๆอ่ะ ทางนี้ไม่ได้เลยเออ ต้องทางนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหยังเหลืออยู่เนี่ย ฆาตกรจะมาไหมเนี่ยทุกคน โอ้ยมีเพื่อนช่วยทำดีมาก สวยเพื่อน เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้ว โหแต่เสียงมา ดีนะเลือดผมยังไม่ลด ขู่เช้งตายแล้วเช้ง เสียงอะไร โอ้โห คู่ฮิตบ็อกตีโดนอีก โอเค เขาไปไล่คนนั้นแทนนะ อ๋อผมโดนหุ่นไล่กามันไล่อีก ต้องลงตรงนี้ละ โอเคมันไม่ตามผมมานะ มันไปตามอีกคนหนึ่งแทน แล้วเวลาก็ใกล้หมดแล้วด้วย เอาเป็นว่าเราแอบดีกว่านะทุกคน แอบตรงนี้ดีกว่า เออไม่น่าไม่ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ กินเป็นไฟโชว์ไปหนึ่งสเต็ป นี่แหละ อร่อย หนึ่ง เรียบร้อย สวย เรามาลองดูอีกกันอีกตาหนึ่งนะทุกคนว่าผมจะได้เป็นหรือเปล่า ผมไม่น่าจะได้เป็นนะทุกคนเพราะว่าผมมี โอกาสห้าบางอีกคนนึงโอกาสหก อืมอันนี้ก็ เอ็น พี ซี ใหม่นะ อ๋อฉันไม่สามารถขยับ นี่ได้ ร่างกายของ เอ็ม หนึ่ง เอ็น สาม บลาบลาบลา อย่างไรก็ตามอะไรนะ Easter egg เล็กๆน้อยๆเหรอ ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอเค โอ้โหผมไม่ได้เป็นอีกแล้ว คุณคิด คิดนี่ตัวเก่งเลยนะทุกคน เฮ้ยใช่ปะโอเคไม่ใช่ โอเคมาช่วยกันทำช่วยกันก่อน ผมบอกเลยทำเร็วแน่ นั่นไง โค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  โคโคโค แย่งกันทำแน่เลยดูทรงละ เสียงเสียงเฮ้ย ในมือถือมันทำยากนะทุกคน คอมนี่ทำอย่างง่ายเลยผมไปลองมาแล้ว โอเค เพิ่งทำได้แค่หลอดเดียวเพื่อนเขาทำไปสามหลอด อุ้ยสองนาทีเองเหรอ เอาผิดฟังอีก เอ้าอะไรวะ เอ้า ไงดีอะ เอาแกใช้สมองอีกแล้ว โอเคเอาก่อนเอาก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม นี่ เราได้ <laughs> อือโอเค หนึ่งนาทีหนึ่งนาที อืมเป็นไง โอ้ไม่ก็ไม่ก็ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนอย่าล่อมาดิ อย่างเงี้ยไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้โหเสียงตามมาเลยนะ ขอกินไก่ก่อนทุกคน อุ้ยรีบกินดิ โอ้โหเสียงมันตามมาเร็ววะ หมุนตัวโชว์เลย โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยโหได้ตังค์มาประมาณสองร้อยกว่าดอลลาร์เลย ประมาณนี้นะครับทุกคนใครอยากให้เล่นเกมอะไร บอกมาได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ